คือมวยไทยเป็นกีฬาเดียวที่มีชื่อประเทศอยู่ในชื่อกีฬา เดี๋ยวนี้มวยไทยเป็นการออกกำลังกายด้วย เป็นการแสดงได้หมดรัฐบาลมุ่งหวังว่าไม่ใช่แต่เพียงว่า SoftPower ให้ชาวต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทยมาทานอาหารไทยมาเรียนมวยไทยเท่านั้นแต่อยากจะเป็นโอกาสที่ให้พี่น้องชาวไทยได้สร้างอาชีพสร้างรายได้ จากมวย
พลังมาเต็มสำหรับผู้ช่วยศาสตราจารย์พิมลศรีวิกรที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีและได้รับมอบหมายให้ดำรงตำแหน่งประธานอนุกรรมการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมด้านกีฬา SoftPower ที่มีมวยไทยเป็นเป้าหมายหลักใช้เป็นสะพานในการต่อเชื่อมนำวัฒนธรรมไทยไปฝากเอาไว้กลางใจชาวโลกเพื่อส่งผลทางอ้อมสู่การท่องเที่ยวและภาคธุรกิจอื่นๆที่ตามมา ประสบการณ์เรื่องของการสร้างแบรนด์หายห่วงเรื่องกีฬาไม่ต้องพูดถึงเพราะบิ๊กเอคือนายกสมาคมกีฬาเทควันโดแห่งประเทศไทยที่ปั้นจากกีฬาในโรงเรียนสู่เหรียญทองโอลิมปิกของคนไทยมาแล้ว AWAKE Media เล่ากีฬาได้รับเกียรตินั่งพูดคุยเรื่องมวยไทยอย่างเป็นกันเองครับ
สวัสดีครับคุณพิมลครับ
ครับสวัสดีครับ
ในโอกาสมาสัมภาษณ์กันอีกครั้งหนึ่งกับเล่ากีฬา
ครับ ครับ
ต้องถามว่าบทบาทตรงนี้ครับได้รับมอบหมายให้มาดูแลเรื่องการขับเคลื่อนในเรื่องของอุตสาหกรรมกีฬาซอฟต์พาวเวอร์แล้วมีคำว่ามวยไทยขึ้นมาด้วย
ครับ ครับ คือเดิมทีไม่มีคำว่ามวยไทย ก็เป็นอุตสาหกรรมกีฬา SoftPower แต่จะเป็นกีฬาอะไรยังไม่ทราบ ก็แล้วแต่ประธานอนุก็คือผมก็หารือกันในหมู่อนุกรรมการของเราว่าเหมาะสมที่สุดก็ควรจะเป็นมวยไทย คือจริงๆแล้วมันไม่ต้องให้เหตุผลมันรู้กันอยู่แล้วเหตุผลก็คือว่ามวยไทยเป็นทั้งวัฒนธรรมมรดกของคนไทย เป็นหน้าตาเป็นศักดิ์ศรีของคนไทย เพราะฉะนั้นก็เป็นอื่นไปไม่ได้ยกเว้นมวยไทย แล้วผมก็จะพูดต่อไปเสมอว่าคือมวยไทยเป็นกีฬาเดียวที่มีชื่อประเทศอยู่ในชื่อกีฬา เพราะฉะนั้นมันก็ไม่เป็นที่ต้องสงสัยอะไรกับใครทั้งสิ้นว่ากีฬานี้มาจากประเทศไหน ก็มันก็โดยธรรมชาติก็ต้องเป็น SoftPower ของเราอยู่แล้วครับ
นโยบายสวยๆชื่อเพราะๆในเมืองไทยมีมากมาย
ครับ
พอจะทำให้มันเกิดเป็นรูปธรรมขึ้นมานี่ทางคุณพิมลวางแผนไว้ยังไงบ้างครับ
ครับครับ ครับครับ เยอะมากเลยฮะ บางทีเราคิดง่ายๆว่าอาจจะทำมวยไทยให้โด่งดังยิ่งขึ้นไปเนี่ยก็จะต้องโฆษณาเชิญนักท่องเที่ยวมา อันนั้นก็เป็นเพียงส่วนเดียวนะ แต่ถ้ามองอย่างที่เรามองกันเนี่ยคือจะต้องเป็นทั้งที่เขาเรียกว่าระบบนิเวศหรือว่า ecosystem มันต้องเริ่มตั้งแต่การมีหลักสูตรที่เป็นมาตรฐานนะครับอย่างนี้ก่อนนะฮะชั้นใดชั้นนั้นเหมือนกับเทควันโดคาราเต้แล้วก็ต้องมีหลักสูตรว่าถึงตรงนี้ก็จะได้สายเขียวสายเหลืองสายแดงสายดำหรือสายอื่นๆก็ว่าไปของเราก็ต้องมีหลักสูตรแล้วก็จะต้องมีการทดสอบที่ขึ้นไปเป็นขั้นๆนะครับและในหลักสูตรนี้ก็ต้องมีการสอนถึงประวัติศาสตร์ถึงที่มาอะไรต่างๆนานาจรรยาบรรณต่างๆของกีฬานอกจากนั้นแล้วก็ต้องมีการสร้างบุคลากรมวยโปรโมเตอร์ก็ต้องสร้างผู้ตัดสินก็ต้องสร้างนอกจากนั้นก็แน่นอนครับก็ต้องจัดการแข่งขันรองรับไม่งั้นโยงไปถึงการที่จะประชาสัมพันธ์ไปต่างประเทศส่งครูมวยออกต่างประเทศเยอะจริงๆนะครับแล้วเราก็ต้องทำไปด้วยกันนะฮะไม่ใช่ว่าหยิบมาทำทีละอันเพราะว่ามันต้องขับเคลื่อนทั้งองค์คาพยพครับ มันเป็นวัฒนธรรมรวมทั้งประวัติศาสตร์ทั้งประเพณีทุกสิ่งทุกอย่างรวมอยู่ในอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับอันที่จริงพูดถึงค่านิยมนะครับการฝึกคนจะเป็นนักมวยก็ต้องเป็นคนที่เป็นคนดีนะครับรู้จักเคารพผู้ใหญ่มีความกตัญญูเป็นองค์ประกอบทั้งหมดของการที่จะมาเรียนมวยไทยแล้วเป็นนักมวยไทย
อย่างเทควันโดเองที่คุณพิมลก็
ครับ
เรียกว่าคุ้นเคยมาตลอดแล้วก็เป็นไอคอนของวงการเหรียญทองโอลิมปิกก็เกิดในยุคสมัยที่ท่านเป็นนายกด้วยเอามาปรับใช้กับเรื่องของการพัฒนามวยไทยได้ยังไง
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ ครับอันที่จริงมีอะไรคล้ายๆกันนะฮะเทควันโดก็เป็นศักดิ์ศรีเป็นสมบัติของคนเกาหลีเหมือนกับมวยไทยก็เป็นของคนไทยเพราะฉะนั้นนี่คือความคล้ายคลึงและเขาก็พัฒนาไปไกลหลายๆอย่างเราก็ต้องเรียนรู้จากเขาครับเพื่อจะมาหาประโยชน์จากประสบการณ์ของเขาให้มาเป็นประโยชน์ต่อเราพัฒนาให้เป็นระบบพัฒนาผู้ตัดสินพร้อมไปกับนักกีฬาต่างๆนานาพวกนี้อันที่จริงดีแน่นอนแล้วจะต้องดีกว่าตรงที่ว่าของเราเนี่ย มีอาชีพด้วยซึ่งของทางกีฬาเทควันโดไม่มีเขามีสมัครเล่นเรามีศักยภาพ ไม่ได้น้อยกว่าหรือเผลอๆจะมากกว่าด้วยเด็กๆที่เล่นเทควันโดแน่นอนครับพอเรียนไปแล้วก็หลายคนก็อยากไปเกาหลี
ครับ
อยากทานอาหารเกาหลีอยากดูซีรีส์กับมวยไทยก็คล้ายๆกันเรียนอยู่ต่างประเทศเรียนมวยไทยแล้วก็อยากจะสัมผัสอาหารไทย ลองไปวัดไทยสัมผัสวัฒนธรรมไทยมาเที่ยวเมืองไทยแล้วมาเที่ยวเมืองไทยแล้วก็ถือโอกาสเรียนมวยไปเลยครับเพราะฉะนั้นใช่ครับกีฬานี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของท่องเที่ยวแล้วก็ท่องเที่ยวก็เป็นส่วนหนึ่งของกีฬานี้ไปด้วยกัน
มาดูเหมือนว่าการเที่ยวแบบนี้มูลค่าตัวเม็ดเงินที่เข้ามาสู่ประเทศมันจะสูงกว่ามาเที่ยวทั่วไป
ใช่ ครับ ครับ ใช่ครับคือก่อนอื่นมาเวลามาเรียนมวยก็อยู่นานนะฮะไม่มีใครมาเรียน3วันนะฮะถ้าตั้งใจมาเรียนมวยก็ต้องมี2สัปดาห์ขึ้นไปขอต่อวีซ่าไปอีกอยู่ไปอีกเดือนหนึ่งก็มีเราก็อยากได้นักท่องเที่ยวเหล่านี้
ครับ การที่มาดูแลงานตรงส่วนนี้แล้วก็เป็นที่ปรึกษาของท่านนายกรัฐมนตรีด้วยก็ได้มีการประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในเรื่องของการขยายเวลาวีซ่า
ครับครับ ครับ ครับ
เรียกว่าดูเป็นภารกิจที่ค่อนข้างยากพอสมควรกับการประสานงานหน่วยงานราชการแต่คุณพิมลจัดการเรียบร้อยแล้วยังไงฮะ
ครับครับ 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 ครับ คือตรงนี้นะคือก่อนอื่นต้องเรียนว่าการที่เรามีท่านนายกรัฐมนตรีที่รักกีฬาสนับสนุนกีฬาเนี่ยช่วยเยอะนะครับบางทีท่านไปงานแฟร์ในประเทศต่างๆบางทีท่านก็มีนักมวยมาท่านไปถ่ายรูปกับนักมวยมีมอบกางเกงมวยท่านไปดูมวยวีซ่าเนี่ยแต่เดิมคนจะมาเรียนมวยก็คือเป็น tourist visa นะครับก็อยู่ได้60วันขณะนี้ที่ไปทำเป็น non ED จะได้คือ1อยู่ได้90วันแต่ที่ดีไปกว่านั้นคือ ถ้า90วันแล้วยังไม่สะใจอยากอยู่ต่อได้อีก90วันอีก3ครั้งก็จะกลายเป็น360วันนะครับก็ปีหนึ่งแหละนะที่สามารถจะอยู่ได้แล้วการต่อวีซ่าเนี่ยไม่ต้องออกนอกประเทศช่วยให้ผู้ที่อยากจะมาเรียนมวยเนี่ยเขามี option
ภายใต้รัฐบาลของนายกเศรษฐาในเรื่องของการมองภาพรวมในการทลายกำแพงของเรื่องระบบราชการ
ก็คุยกับทางท่านอธิบดีกรมการกงสุลว่าเนี่ยยังไงช่วยผลักดันตรงนี้หน่อยเพราะฉะนั้นตอนนี้จะทำวีซ่า non ED เป็นรูปธรรมแล้วนะครับหลังจากเดินกันมา2เดือนซึ่งก็ถือว่าเร็วมาก
ด้วยความตั้งใจของท่านนายกเองรวมถึงคุณพิมลในการเข้ามารับหน้าที่ตรงนี้อยากจะฝากอะไรถึงประชาชนชาวไทยแล้วก็พี่น้องชาวมวยครับ
เราทำกันจริงจังนะครับและอยากจะให้เกิดผลนะครับอยากจะให้โอกาสผู้ที่มาเรียนมวยแล้วแล้วกลายเป็นครูมวยได้ออกไปเป็นครูมวยในต่างประเทศซึ่งนะฮะการพัฒนาฝีมือแรงงานมีการออกประกาศนียบัตรอย่างเช่นวันนี้นะครับมันจะช่วยนะครับท่านจะไปสมัครเป็นครูมวยในประเทศไหนก็อย่างน้อยท่านมีใบนี้ออกโดยรัฐบาลว่าท่านเป็นครูมวยนะครับอย่างถูกต้องจะไปสอนได้ท่านหนึ่งก็มีทักษะการเป็นครูมวยหรือว่าต่อไปอยากให้โอกาสท่านเรียนมวยท่านอาจจะไปเป็นนักมวยไปเปิดค่ายเดี๋ยวนี้มวยไทยเป็นการออกกำลังกายด้วยเป็นการแสดงได้หมดรัฐบาลมุ่งหวังว่าจะให้เกิดขึ้นไม่ใช่แต่เพียงว่า SoftPower ให้ชาวต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทยมาทานอาหารไทยมาเรียนมวยไทยเท่านั้นแต่อยากจะเป็นโอกาสที่ให้ พี่น้องชาวไทยได้สร้างอาชีพสร้างรายได้ จากมวย
เขาบอก SoftPower คือการทำให้คนหลงใหลในวัฒนธรรมของเราโดยไม่ต้องบังคับและคำว่ากีฬามวยไทยเป็นกีฬาเดียวในโลกที่มีคำว่าไทยมีชื่อประเทศเทควันโดไม่มีเกาหลี
ถูกต้อง ไทย ครับ ครับ
ยูโดไม่มีคำว่าญี่ปุ่น
ไม่มีญี่ปุ่นครับ
ศักดิ์ศรีตรงนี้ หัวใจมาเต็มนะฮะ
ผมก็ภูมิใจแล้วก็ขอบคุณท่านนายกที่ให้ทำตรงนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่โดนใจผมผมก็ทำกีฬาเทควันโดมานานแล้วผมก็ยังรักเทควันโดก็ยังอยากจะสร้างเหรียญทองเหรียญอะไรให้กับประเทศชาติต่อไปในการแข่งขันต่างๆแต่ในขณะเดียวกันมาได้สัมผัสมวยไทยก็รู้ว่านี่คือมรดก ของพี่น้องชาวไทยของเราทุกคนนะครับก็อยากจะช่วยส่งเสริมให้ดีๆยิ่งขึ้นให้แพร่หลายยิ่งขึ้นให้โด่งดังไปทั่วทุกมุมโลกครับ
เอาใจช่วยครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ